สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำๆวันอาทิตย์นะคะ นางฟ้าเพิ่งกลับมาจากทานข้าวนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ฟินฟินระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้พลังงานของใครส่งให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่นะคะ ในชื่อ topic คือ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมเรามาสุ่มหยิบไพ่กันทีละใบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณผู้ฟังคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณผู้ฟังหรือเปล่านะคะ พลังงานพี่ไพ่ใบแรกนะคะ ดูซิว่านางฟ้าจะหยิบได้ไพ่อะไร โอ้ The Star คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขาอาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิงราศีกุมนะคะ ผู้ชายผู้หญิงคนนี้กำลังแบบ เอ๊ะ เมื่อไหร่คุณจะโผล่มา เมื่อไหร่คุณจะ on เมื่อไหร่คุณจะแบบว่าโพสสิ่งนั้นสิ่งนี้ในโซเชียลของคุณกำลังนั่งกินข้าวอยู่ ความคิดถึงก็แบบว่าอู้พุ่งเลย หยิบโทรศัพท์มาดูว่าแบบ เอ๊ะ คุณมาหรือยังนะ พลังงานคือคุณอาจจะเป็นคนที่มี FC มีคนเข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็หลงไหลในเสน่ห์มนตราของคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ ราศีกุมผู้หญิงผู้ชาย The Star และหากมันว่าพลังงานกลับกันก็อาจจะมองคุณเป็นคนมีแสง เป็นคนที่แบบว่ามีออร่าแล้วก็ทำให้เขาแบบใจสั่นนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่พอดีเลย คนที่คุณคิดถึงนะคะ นี่คือพลังงานใบแรกเลข2ราศีกุมธาตุลมนะคะ คิดถึงคุณมากๆค่ะ เหมือนที่คุณคิดถึงเขาเช่นกันนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้วินาทีนี้เลยเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาคิดถึงคุณไหมหรือว่าคุณเนี่ยแบบคิดถึงเขาอยู่ฝ่ายเดียวโอ้พลังงานของราชาถือถ้วย ผู้หญิงผู้ชายธาตุน้ำน้ำมีนกรกฎพิจิกคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนระดับคิงอ่ะเขาถือถ้วยเนี่ยถ้วยที่เขาถือเนี่ยคือความสุขความสมหวังความแบบว่าอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเขาคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับเจ้าของธุรกิจนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ใหญ่สวอาจจะนั่งอยู่บ้านแบบนั่งมองนั่งส่องนั่งเล่นกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็แบบคิดถึงคุณแล้วคุณก็ทักมาหรือบางทีคุณก็โพสอะไรในโซเชียลพอดีแล้วมันทำให้รู้สึกเหมือนว่าอุ๊ย ทำไมใจตรงกันจังเลยฉันส่องเธอเธอส่องฉันเราคิดถึงกันนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็หากแม้ว่าคุณเป็นคนเกิดราศีตุราศีกุมเขามองว่าคุณเนี่ยคือซุปตาในใจของเขานะคะ อากาศร้อนมากๆ คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไหนบอกว่ามีพายุไงร้อนมากแม่ ไปต่อค่ะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย ตอนนี้เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เรามาดูซิโอ้พลังงานของ Seven of Cups 9ถ้วย เธอมีใคร เธอมีตัวเลือก เธอเฉิดฉาย เขาคิดถึงคุณค่ะ พลังงานของ7ถ้วย เขาอยากบอกว่าเขาเนี่ยมองส่องคุณอยู่ตลอด บางทีความเป็น The Star ของคุณเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยมีเขาอยู่ใน cerebrum อยู่ในหัวใจตรงนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่า พลังงานของคนคนนี้ณตอนนี้นะคะกำลังเหล่มองส่อง แล้วก็กำลังมี passion ที่จะแบบว่า take action หาคุณถ้าหากว่าเขาอะเป็น FC คุณแล้วส่องคุณอยู่นะ ผู้หญิงผู้ชายราศีกรกฎ7ถ้วยคนนี้มองว่าแบบดีพอไหมที่จะเป็นตัวเลือกให้เธอแบบว่าเลือกแล้วก็แบบว่าตกหลุมรักเขานะคะ เขาคิดถึงคุณ คนที่คุณคิดถึงอยู่ถ้าหากว่าดีลกับคุณแล้วเป็นแฟนคุณพลังงานของคนเกิดเลข7ราศีกรกฎคิดถึงอยากเจออยากมาหา แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่ารักคุณจริงๆนะคะ The Star ดาวประดับใจของเขานะคะ นี่คือพลังงานของเลข 7 เลข 2 นะคะ ที่คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็ราชาของ King of Cup น้ำมีนกรกฎพิจิก 3 71 นะคะ วันศุกร์วันเสาร์พฤหัสพุธอังคาร คิดถึงคุณสุดหัวใจเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้ดูซิคนที่คุณคิดถึงคิดถึงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ในหัวใจคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันนะคะ คุณผู้ฟังไม่ต้องชมนางฟ้านะคะ นางฟ้าไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะ คือแบบว่า ถ่ายจากมือถืออะใครถ่ายก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหัวใจสวยนะ มาค่ะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าพลังงานของ Six of Cup คนเก่า แฟนเก่า ผู้หญิงผู้ชายเกิดราศีเมถุน คนเก่า คนที่หายไปกี่วันละ 6 ชั่วโมง 6 วันหรือเปล่านะ หรือบางคนหายไป 6 สัปดาห์ อาจจะเป็นแฟนเก่าที่คุณคิดถึง ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าจิตวิญญาณของเขายังคงวนเวียนเขายังไม่ตายค่ะ เขาคล้ายๆว่าความรู้สึกความผูกพันที่มีกับคุณน่ะมันยังคงวนเวียนแล้วก็ลืมไม่ได้ เอาออกจากหัวเอาออกจากหัวใจไม่ได้นะคะ เลข 6 เลข 2 นะคะ เลข 7 นะคะ คิดถึงคุณมากๆ ถ้าหากว่าคุณคิดถึงเขานะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่นะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเรามาดูซิ The World ผู้หญิงผู้ชายนะคะธาตุไฟธาตุน้ำได้หมดเลย The World คนใจดีมีอันจะกินคนที่มีแบบว่าทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารมีฐานะการเงินการงานการเงินที่ดี หรือคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศ หรือบางทีถ้าหากว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะคะ ตอนนี้ ถ้าคุณนึกคิดถึงใครที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมแต่ตอนนี้หัวใจเขาอะพร้อมมากที่จะแบบว่าเปิดรับ แล้วก็มอบความรักให้คุณ คนที่คิดถึงคุณและคุณคิดถึงเขาเราคิดถึงกันใจตรงกัน The World พลังงานของคนคนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าถ้าเดินทางมาหามาเจอได้มาทำให้คุณมีความสุขได้ตอนนี้ก็คงไม่รอเวลาหรอก แต่ด้วยพลังงานของระยะทางอาจจะ 500 ไมล์1,000 ไมล์ไกลกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ ได้แต่คิดถึงอยู่ตรงนั้นตรงนั้นนี่คือพลังงานของคนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหมมากมายที่สุดเลยนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่คนที่คุณคิดถึงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ในหัวใจเนี่ยเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดถึงคุณไหมนะคะโอ้พลังงานของ9เหรียญคิดถึงสิผู้หญิงผู้ชายหมายเลข9หรือประมาณ9เดือน9เป็นพรุ่งนี้เขาอาจจะติดต่อกลับมาทักมาเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินมีความสุขรักอิสระมีทุกสิ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆคอยแบบว่าทำให้เขาชุ่มชื่นระรื่นหัวใจก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณมาก อยาก offer อยากโอนตังให้ อยากพาไปกินข้าว พาไปดินเนอร์ และก็อยากให้เธอมีความสุขมากๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหมราศีกันย์ ราศีเมถุนนะคะ ราศีกุมนะคะ เลข2 เลข6นะคะ แล้วก็เลข9นะคะ แล้วก็มีพลังงานของเมษสิงห์ด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะ คนที่คุณคิดถึงตอนนี้อยู่ในหัวใจคุณเนี่ย เขาคิดถึงคุณหรือไม่นะคะ พลังงานที่ออกมาเมื่อสักครู่นะคะ มี 5 นักษัตรนะคะ มีวัว มีลิง มีหมา มีเสือ มีงูนะคะ แล้วก็มีไก่นะคะ ดูสิพลังงานของ 8 เหรียญ ผู้หญิงผู้ชายเก่งขยัน มีองค์ความรู้ แล้วก็เป็นคนบ้าพลังบ้างาน คนที่คุณคิดถึง คุณอาจจะคิดถึงผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์ เขาอาจจะคิดเรื่องงานเรื่อง passion การใช้ชีวิตของเขา ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงคุณที่สุดเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าบางเรื่องเนี่ยเขาก็บอกใครไม่ได้หรอก แต่เขาอยากบอกคุณอยากอ้อนคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงที่สุดค่ะ ถ้าหยุดทำงานหยุดแบบว่าว่างตรงกันเมื่อไหร่จะรีบ take action กลับมา offer ดูแลคุณก็อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าต้องใช้ระยะทางในการเดินทาง แต่ตอนนี้การเดินทางของเขาคือส่งผ่านความคิดถึงจากพลังงานไพ่ทาโร่บอกให้คุณรู้นะคะ มีราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีกันนะคะ แล้วก็มีเมษธนูคิดถึงคุณผู้ฟังมากๆเลยนะจุดๆนี้นะคะ happy มีความสุขแล้วก็ทานข้าวเย็นให้อร่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ